พ่อตุนได้หรือเปล่าถามพ่อตุนสิ
อุ้ย
เอาพี่คีนของพ่อตุนก็คว่ำหมดสิลูก ถือตั้งขึ้นดีๆตั้งขึ้นดีๆ
อุ้ย อุ้ยน้ำอ่ะ
เหรอ
เอาไว้ข้างบนก่อนกัน
โอเคลูก
มันไม่มีปลา
ไม่มีพ่อตุนยังไม่ได้ลูก
ใช่
ค่ะลูกไม่ลงน้องเนี่ยไม่ลงลูกมันเปื้อน
เดี๋ยวหนูเอาตะเปาขึ้นนะ คุณแม่นะเดี๋ยวหนูเอาตะเปาขึ้น
ค่ะลูก
อุ้ยหนูเอาตะเปาขึ้นดูนี่ ไม่ถามว่าไม่โตเลยอ่ะ อุ้ย
น้องเนี่ยไม่ลงลูกไม่ไป
ไม่ลงลูก
ไหนเรียกพ่อตุนหน่อยเรียกพ่อตุนหน่อยไปเดินไปน้องเนี่ยเดินไปโน่นเดินไปตามถนนปะ
มัม
เรียกเรียกพ่อตุน
มัม
เรียกพ่อตุนขึ้นมาเร็ว พ่อตุนขึ้นมาก่อนน้องเนี่ยไม่ลงนะลูกมันเปื้อนสกปรกนะโอเคนั่งดูเหมือนแม่นั่งดูเฉยๆก็พอเนาะ จ้า
เฮ้ย ทับเปื้อนไปหมด อุ้ยมันดูค่ะ มันลุกเรื่อยๆอ่ะ
อ่ะนั่งลงเหมือนแม่เนี่ยนั่งลงเหมือนแม่
น้องเนี่ยน้องเนี่ยก็ก็นั่งลงเหมือนคุณแม่แป๊บนะ
มันจะตกลูกไม่เอาไม่ไปไม่ไปมานี่มามามาหาแม่มา
นี่
มามาเดี๋ยวมันอุ้ยสกปรกสกปรกมานี่มานี่
ใช่ตกกระบอกที่รังเลินหนูเนี่ยอยู่นี่เธอของน้องคีนเปื้อนอ่ะ
มามาลูกมา ไว้
อุ้ยโดนชุดนิดหน่อยอ่ะ อุ้ยมันเปียกนิดหน่อย
อ่ะเรียกพ่อตุนมาเรียกพ่อตุนมาเร็ว
แต่ว่ามันมันนอน